วัดหนองกาหลงเป็นวัดเก่าแก่ที่ชาวบ้านเคารพมานาน หลวงพ่อกิติเป็นพระเจ้าอาวาส ผู้คนศรัทธาในคำสอนของเขา แต่ไม่มีใครรู้ว่าภายใต้จีวรอันศักดิ์สิทธิ์นั้นซ่อนความลับดำมืด ดาวหญิงสาววัยรุ่นในหมู่บ้าน มักมาทำบุญที่วัด เธอเป็นหญิงสาวหน้าตาดีและจิตใจอ่อนโยน ความใกล้ชิดทำให้เธอตกเป็นของหลวงพ่อกิติ ทั้งสองอาจพบกันในกุฏิยามค่ำคืน ภายใต้ความเงียบของวัด เรื่องราวนี้ดำเนินไปโดยไม่มีใครล่วงรู้ จนวันหนึ่งดาวพบว่าตัวเองตั้งครรภ์ เธอตกใจกลัว และรู้ดีว่าหากเรื่องนี้แพร่ออกไป เธอจะถูกตราหน้า ส่วนหลวงพ่อกิติอาจหมดสิ้นทุกอย่าง แต่เธอไม่อาจเก็บเรื่องนี้ไว้คนเดียวได้ จึงตัดสินใจมาบอกความจริงกับเขา หลวงพ่อดาวท้อง เสียงของเธอสั่นเครือ ดวงตาเต็มไปด้วยความหวาดหวั่น หลวงพ่อกิติชะงัก จีวรสีเหลืองอ่อนสะบัดเบาๆ เมื่อเขาหันขอบมามองเธอด้วยแววตาแข็งกร้าว ภายในกุฏิอึดอัดราวกับอากาศถูกรีดออกไปหมด ดาวจับมือเข้าหากันแน่น